ตรงๆแนวตรงๆก่อนสัก 3-4 รอบ ตรงไป5 ครั้งแล้วโอเคหมุนจะหมุนข้างในข้างนอก หมุนเข้าหมุนเข้าข้างหมุนออกนอกก่อน หมุนออก หมุนออกนอกก่อนหมุนออกนอกแล้วเข้ามาตรงกลางแล้วก็ตกไปหมุนออกนอกเข้ามาตรงกลางก็ตกไป นะ หมุน ค่อยอะไรนะ ลูกเน้นอะไรเขาเรียกว่าเก็ตขมั่มได้นะเก็ตขมั่มได้
ขมำ ขมำคืออะไรอาจารย์
แล้วหมุนจากข้างในออกข้างนอกด้วย หมุนจากข้างในออกข้างนอกด้วยหมุนจากข้างนอกเข้าข้างในด้วย เสร็จแล้วเอาเข่าเอาอะไรนะเอาเข่าขวาเราสอดไปใต้หน้าน่องเราเข่าขวา พับไปเลยทำเป็นรูป11มือเลข11เขย่าเขย่าสัก3 รอบกดลงไป3 รอบ1 2 3เดี๋ยวลูกเนนยังไม่ทันดูหน่อยลูกเนนดูตามด้วย เอาอีกรอบหนึ่งก็ได้หมอนัทเอาอีกรอบหนึ่ง หมอนัทเอาอีกรอบหนึ่ง
เอาเข่าลงไปเลยฮะเอาเข่าวางลงไปเลย
เอาทางนี้ทางนี้ ใช่ใช่เอาเข่าลองไป
นั่งไปเลยนั่งลงไปเลย
เอา3 รอบแล้วก็เอาไขว้กันไขว้กันนั่งใต้ตาตุ่มกับเหนือตาตุ่มอีก
วางเขย่า
ใต้ตาตุ่มเหนือตาตุ่มด้วย ใต้ตาตุ่มเหนือตาตุ่มด้วย เสร็จแล้วเอาขึ้นไปคล่อมที่ใต้ข้อเท้าเลยเอาเข่าคุกเข่าคุกเข่าอย่าตรงๆอย่าตรงๆมือไว้หน้าอกอย่าตรงๆเข่าอย่าตรงๆอย่าตรงๆเข่าอย่าตรงๆสิเข่าคนไข้อย่าตรงๆซื่อๆนอนนอนราบไปเลย คนไข้เอามือไว้ที่ท้องนะคนไข้คนนอนเอามือไว้หน้าท้อง มือไว้หน้าเขย่าเขย่าเขย่าเขาเก่งไหมไม่เก่งก็เผลอเอาเลย1 2 3หนีบแน่นๆกระตุกขึ้นเลย ถ้าไม่กระตุกนะรับรองเดี๋ยวเขานี่นะ กระตุกเลย กระตุกเลยกระตุกเลย กระตุกเลย กระตุกแล้วลองพับข้อเข่าสองข้างซิว่าถึงหน้าอกไหม ถึงหน้าอกไหม ถึงหน้าอก ถึงหน้าอกหรือเปล่า ตอนนี้ส่งนกตรงนี้ละ ต่อไป พับข้อศอกเข่าเนี่ยอย่างนี้แล้วยัง เช็คยังเช็คแล้ว โอเค เช็คแล้วโอเคต่อไปข้อเท้าเอาเข่าซ้ายเข่าอะไรเข่าซ้ายเข่าซ้าย กดจุด จุด3 จุดจุดที่ใต้ตาตุ่ม ตาตุ่ม แล้วก็จุดกลางฝ่าเท้าแล้วก็หลังฝ่าเท้านี่ให้มาอีกข้างหนึ่ง
ล็อกไว้ตรงเนี้ย
ใต้ตะตุ่มเอาเข่าหนีบเลยอีกข้างมือ จับตรงนั้น
ใช่แล้วเราก็หัก
ปีกมันยังไม่แข็ง ปีกมันยังไม่แข็ง
เห็นไหมถ้ามันได้มันจะลั่นเลยถ้ามันได้ ถ้ามันเข้าล็อก
เจ้านกเอ๋ยอ้าวเสร็จหรือยัง ข้าง เอาเข่าสามสองจุดเสร็จหรือยังจุดที่สามเอาขาลงมาเอาเข่าขึ้นหลังเท้าเลย มานี่มายืนอีกข้างหนึ่งเอาเข่าขวา เอาเข่าขวาไว้หลังเท้าเลย ไว้บนหลังเท้าเลย ตรงนั่นนะนั่นเลยถูกละถูกเอาให้แนบกับเข่าเลยก็กระแทกมาเลย ถ้าใครมีเท้าพลิกเท้าแพลงมันดังก๊อกขึ้นมาไม่ต้องตกใจนะกระดูกมันดังเข้าที่แล้วนะ ได้ได้ ได้ได้ โอเคเสร็จแล้ว ฝืนกันดัน ทีบ แม่อยู่ปลายเท้าสิอยู่ปลายเท้าอยู่ปลายเท้า กระดกขึ้นไปซ้ายไปขวา fighting fighting ทีทำมีชื่อเจียนไปซ้ายไปขวา ต้านกันสู้กันสู้กันใช่ งัดขึ้นกดลงสู้กัน fighting fighting one two three four จับข้อเท้าไว้ด้วยนะเอามืออีกข้างหนึ่งจับข้อเท้าไว้เพราะนั้นมันจะเลื่อน กดไปเลยที เสร็จแล้วดึงอะไรนะกระตุกข้อเท้าหน่อยหนึ่ง เขย่าเขย่าปึ๊บกระตุกแรงๆยันไว้หน่อยก็ได้ ได้เลย โอเคไหม
โอเคครับ
โอเคดึงนิ้วเท้าด้วยนิ้วเท้า ดึงกระชากนิ้วเท้าด้วย นิ้วล็อก 你不知道啊，叫他做，叫他做，还是你做？没有人。可以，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 可是给。เสร็จแล้ว ลองปั่นจักรยานดูสิหรือว่าให้ลูกเดินดูสิเป็นไงเบาไหม เดินชมเอ่ยชมงามอารามแท้ ชมเลย นะมันจะต่างกันนะถ้าเดินเดินดูสักรอบเดียวน่ะเบา นะ有吗？还有吗？没有。对啊，没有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 。เอาอีกข้างหนึ่งสลับข้าง เอาอีกข้างหนึ่งเอากระตุกกระตุกกระตุกกันกระตุกกันกระตุกกัน ยืนหัวเข่าอ่ะหนึ่งสองสามสี่ you stay outside stay outside. Yeah, okay, not inside. แล้วก็หมุนหมุน หมุนนี่อะไรนะ quarter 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 หมุน หมุนซ้ายหมุนขวาหมุนในหมุนนอก inside outside and หมุนหมุนหมุน ระวังระวังเน้นเกณฑ์ขมั่มได้เลยนะเดี๋ยวกลัวตีนออกแต่ไม่เป็นไรมีชุดเกาะอยู่ข้างใน
เราชุดเกราะมา
ถ้าไม่ใส่ชุดเกราะนี่เดี๋ยวนี้ คุณวิเข่าดีไหมคุณวิอ่ะเข่าดีไม่ดี เดี๋ยวเตรียมนอนคุณวิจัดเข่าให้วันนี้ไปเดินเที่ยวไหนมาไม่รู้เนี่ย เสร็จแล้วก็เอาเลข11เอาเข่าซ้ายเข่าซ้ายสอดเข้าไป เข่าซ้ายสอดเข้าไปไม่สอดเข้าไปใต้น่องดิ ใต้น่องใต้น่องเขาพับข้อศอกอ่ะแล้วก็กระตุกอ่ะเอาเข่าลองตรงเนี้ยลองหน้าขาเราอ่ะ ใช่ นอนลงไปเลยพับเพียบเลยเท้าไม่ต้องนั่งส้นพับเพียบเลยมันจะไม่สูง
ข้างนี้ขึ้น ข้างนี้เข่าเรา
กระตุกไปสัก3 รอบแล้วก็ไขว้กันบนล่างใต้ตะตุ่มเหนือตะตุ่ม
นี่ไง ถ้าเราเข้าซ้ายเราก็ต้องเข้าด้านนู้น ถ้าเราเข้าด้านนี้เราก็เอาข้างนี้
ใช่ให้มีรอย
ด้านนี้เราก็เอาด้านนี้ โอเค เอาด้านนี้สิ
เสร็จแล้วสามท่า
มาอย่างนี้ไง
ซ้ายขวาเอาคีบหนีบข้อเท้าขึ้นไปเลย คนไข้เอามือไว้ที่ท้องหน้าท้องอย่าไปจับขอบตรงขอบเตียง ห้ามจับขอบเตียงเดี๋ยวมันจะบาดเจ็บ เก่งไหมไม่เก่งเขย่าเขย่าหนึ่งสองสามอึ๊บ ดึงเลย
ล็อกข้อเท้าไว้
ดึงเลยนอนแล้วเนี่ย
เราจับให้ดีนะอย่าให้มันหลุดนะมันหลุดเราตั้งหงายเลยนะ
นอนแล้ว นอน
ดึงขึ้น
แล้ว
มันหนีบไปเลย
ไงต่อ
หนีบขาเราอย่างเงี้ย
เสร็จแล้วไงต่อ
แล้วเราก็
เข่าลองคุกเข่าพร้อมกันนะ
หนีบไว้ดีๆ
สองเท่ากันหรือยัง
อย่างนี้เสร็จ
Together two feet two knees
ตัวนี้เราจะหนีบอย่างนี้ให้ดี ใช่ เราขึ้นมา ใส่ มาอย่างนี้นะ โอเค ดึงคือคลายช่วงนี้เราจะได้นั่งพับเพียบได้ง่ายนั่งขัดสมาธิได้ง่ายถ้าคลายตรงนี้
มือไว้หลังเท้าเท้า ไว้หลังเท้าเลย เจ้านกเอ๋ย เจ้าเคยอยู่บนกอไผ่ เสียงเพลง จากใจ ชวนไพกระพือพนา เอาหลังเท้าด้วยเอาข้อเท้าลงไปด้วยหลังเท้า ตอนนี้เรา เอาหลังเท้า ข้อขวากระตุกเอาหลังไว้หลังเท้ากระตุกเลย ไว้หลังเท้ากระตุกเลย นี่อันนี้ถ้าหมอนับสวยมากเลยเนี่ยหลังเท้า เข่าซ้ายกึบเลยงัดขึ้นมาเลย งัดขึ้นมาจึ๊บเลย โอเค ต่อไป หมุนข้อเท้าหน่อยหนึ่งเมื่อกี้ลืมถามเลยตอนนี้กระตุกข้อเท้าหน่อย กระตุกข้อเท้า กระตุกข้อเท้าหน่อย กระตุกข้อเท้าแล้วค่อยดึงนิ้ว กระตุกข้อเท้า ดึงนิ้ว yes เอาเมื่อกี้ยังไม่ต้านเนี่ยฝืนกันต้านกันนะ ต้านดกกระดกเท้าซ้ายขวา left up down ซ้าย right left up down right left สู้กันหน่อย
ถ้าเราดึง ส่วนมากจะลั่นได้เอาขึ้นอย่างนี้ จะลั่นง่าย
แอะลาเป้
เนี่ยทำขึ้นมา
อ๋อนี่เลย
เนี่ย
อ้าวกระตุกแล้วก็ดึงนิ้วเลย กระตุกดึงนิ้ว เอาละมันจะช่วยนวดให้ละลาเป้ช่วยนวดให้ละ โอเคดีมากเลย โอเคลื่นมากเลยเฮ้ย เสร็จหรือยังเดินนิ้วมาปั่นจักรยานเดินสิ ลุกเดินมาเป็นไงบ้างเท่ากันหรือยังตอนนี้ ชมเอ่ยชมงามอารามแท้ จับมันจับเลยจับกระดูกเลย อ้าว คุณวิปวดเข่าหรือเปล่า ไม่ปวดอ่ะ ไปโดนมีดบาดอะไร ฮะ หั่นพริกแล้วไปปัด นี่พริกตัวเองเอาเลย งั้นใครทำ เอาเลยใครนอนหงาย 他那个刀割伤了，受伤，看，เตรียมนอนหงายหงายเตรียมโอม
ให้เด็กพักก่อนค่อยว่ากัน
ไม่ต้องพักนะเดี๋ยวเราจะได้พักทีเดียวเลย เดี๋ยวท่านนั่งอีกหน่อยหนึ่งนะท่านนั่งยังไม่ทันเลย เอาเลยใครนอนหงาย โอมเตรียมโอม กล้องเราไปไหนละเปลี่ยนมุมหายใจลึกๆโอ